วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรียนปริญญาเอกนะครับ ในภาค วิชาวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ทั้งหมดหกหัวข้อด้วยกันนะครับ ที่เตรียมมาแชร์นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนชื่อเต็มก็กฤตยศนะครับเยรานีชื่อเล่นก็ฮานิฟนะครับ เป็นเด็กใต้จากจังหวัดตรังนะครับ ตอนนี้ก็ปีสองแล้วปอเอกในภาคเครื่องกลมเจียวทงนะครับอยู่วิทยาเขตมินหางนะครับเจียวทงเนี่ยจะมีทั้งหมดห้า ห้าวิทยาเขต ทีนี้ผมก็ได้ทุนจาก C เอ่อ เอส จี เอส นะครับหรือว่า Shanghai Scholarship นะครับ เป็น Type B ของเจียวทงที่มอบให้นะครับ ทุนที่เจียวทงมอบให้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ทุนด้วยกัน สี่แบบด้วยกันก็คือ A B C D นะครับ ก็เงินเดือนก็ ราคานี้นะครับ สองพันห้าร้อย ค่าอะไร stipend ก็คือ monthly เงินเดือนเนี่ย สองพันห้าร้อย ค่าที่พัก พันห้าร้อย
อ่ามีคือมีมีเงินเดือนให้ถูกไหม
แล้วก็ พิเศษ มีเงินเดือนให้แล้วก็มีค่าที่พักให้ครับ
อ่า
ทีนี้เอ่อ เอ่อสำหรับภาคเครื่องกลนะครับเอ่อปอเอกเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าจะได้อ่า research assistant ก็คือผู้ช่วยวิจัยอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็ราคาพวกเนี้ยก็จะเทียบเท่ากับ ซี เอส ซี เลย ทีนี้ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเพิ่มทุนให้แล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน คือถ้าอยากอยากทราบรายละเอียดเดี๋ยวก็ติดต่อหลังไมค์มาก็ได้ <laughs> แล้วก็ต่อมาก็ ประวัติการศึกษาแล้วก็การทำงานนะครับ ผมตอนปริญญาตรีเนี่ยจบจากมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับขอเรียกว่ามอ แล้วกันนะครับมอหาดใหญ่ ตอนนั้นทำเกี่ยวกับการลดกรดนะครับ จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเพื่อนำไปทำไปเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะครับ
ว้าวทันสมัยมาก
เรียนจบก็ <coughs> แล้วก็ทีนี้ตอนปี สองพันสิบสี่ เรียนจบก็ฉีกแนวนะครับ ไปทำงานด้าน automation นะครับไปออกแบบ เป็นโรงงานที่ออกแบบเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ ส่งให้ Honda ส่งให้ จี เอ็ม Mazda นะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับการออกแบบลายผลิตหุ่นยนต์คนกับทำงานร่วมกัน ทีนี้รู้สึกว่าอยากอัปเกรดนะครับ ด้านการศึกษาแบบอยากเรียนต่อโท ก็เลยทำได้ทำงานได้สองปีก็เลยกลับมาเรียนต่อโทที่มอนะครับ ตอนนั้นจังหวะดีครับที่ว่ามอเนี่ยจับมือกับทาง Shanghai Jiao Tong ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันก็คือแลกเปลี่ยนนักศึกษา เป็นเป็นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมาเรียนเอกที่นี่นะครับ ก็คือเรียนที่ไทยหนึ่งปี ตอนปโทเนี่ยคือเรียนที่ไทยหนึ่งปี มาเรียนที่เจียวทงอีกหนึ่งปี แล้วก็ เอ่อแล้วก็กลับมาไทยหนึ่งปีก็คือสอง เอ่อสามปีเนี่ยผมได้สองปริญญาสองปริญญาบัตร ตอนนั้นเนี่ยทำเกี่ยวกับเจ็ตพุ่งชนครับ คือเจ็ตพุ่งชนเนี่ยเขาเรียกเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่า วิธีการหนึ่งที่ใช้ในการหล่อเย็นนะครับใบพัดของเครื่องบินนะครับ ทีนี้ในไทยเนี่ยเอาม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 าประยุกต์ใช้กับการแช่แข็งอาหาร แช่แข็งพวกเนื้อเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้ครับ
ๆอืม
เรียนจบก็มี motivation ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบด้านการทำวิจัยมากกว่าการนั่งทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะมาเรียนต่อปอเอกที่มหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong ครับคณะนะครับที่เลือกมาเรียนมหาวิทยาลัย Shanghai Jiao Tong เพราะว่ามันมีชื่อเสียงค่อนข้างดีใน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 ภาพรวมเนี่ยปีนี้ก็ คิว เอส World Ranking เนี่ยก็อยู่อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลกนะครับ ด้าน ด้านวิศววิศววิศวกรรมเครื่องกลก็อยู่ด้านที่ สิบเก้า นะครับ ใน Shanghai Jiao Tong เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก สาขานะครับ สิบหก สาขา สาขาย่อย อันนี้เป็น map คร่าวๆของม Shanghai Jiao Tong นะครับ วิทยาเขตมินหางแล้วก็ที่วงเล็บในตรงนี้ก็คือเอ่อจะเป็นภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ตึกด้วยกันนะครับ ใหญ่ๆ นักศึกษาก็พันสองพันคนได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็สิบหกสิบหกสาขาคร่าวๆก็ได้แก่การผลิตการออกแบบเครื่องจักรหุ่นยนต์ยานยนต์โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ มีหมด แต่ที่เด่นสุดในในใน Shanghai Jiao Tong เนี่ยก็จะเป็นด้านเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมทางเรือและก็มหาสมุทรนะครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ อันนี้น้องฮานีฟคือเรียนกับคนจีนเลยหรือว่าเรียนแยก
ครับผม
เอ่อมากับนักศึกษาต่างชาติคะ
เอ่อเรียนผสมกันครับ มีนักศึกษาต่างชาติคนจีนด้วยกัน คอร์สก็จะมีสองแบบให้เลือกก็คือทั้งด้านทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ก็นักศึกษาต่างชาติก็จะเลือกเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกันครับผม
อ๋อ ค่ะโอ้เป็นก็อย่างที่บอกเนาะมอนี้เขาดังเรื่องเครื่องกลจริงๆนะคะ
ครับผม <laughs> ก็งานวิจัยในตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับการหล่อเย็นกังหันแก๊สนะครับ กังหันแก๊สเนี่ยปกติจะใช้ทั้งในเครื่องบินแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น base base plane ก็คือด้านในการผลิตไฟฟ้าตามโรงงานไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวใบพัดเนี่ยจะได้รับความร้อนสูงมากนะครับ ก็จะได้เขาเรียกว่าจะมี failure มันเสียหายเร็วนะครับ ผมก็เลยก็ปกติแล้วตัวใบพัดเนี่ยจะมีออกการออกแบบภายในของมันก็คือให้มีช่องไหลวนนะครับ ตามนี้ครับซึ่งให้อากาศหรือว่าน้ำเย็นเนี่ยเข้าไปหล่อเย็นนะครับ ทีนี้ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัว rib turbulator พวกนี้ครับกีดขวางทางการไหลอยู่เพื่อเพิ่มนะครับการถ่ายเทความร้อนให้กับตัวใบพัดนะครับ แต่ผลเสียนะครับเมื่อเมื่อเราเพิ่มตัวกีดขวางเนี่ยความดันมันก็จะต้องสูงขึ้นต้องใช้พลังงานในการผลักน้ำหรือผลักอากาศเข้าไปในตัวใบพัดมากขึ้นนะครับ ก็งานวิจัยก่อนหน้านี้ในกลุ่มของผมเองเนี่ยก็จะมีการออกแบบรูปร่างของ rib ต่างๆเนี่ยเพื่อว่าให้เกิดการถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ใช้พลังงานนะครับในการผลักน้ำเนี่ยให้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 ได้น้อยลง <coughs> ทีนี้งานของงานวิจัยของผมเนี่ยก็จะ advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเรียกว่าใช้ topology optimization นะครับ หรือว่าเป็นเม็ดเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการออกแบบนะครับผลคร่าวๆเนี่ยก็คือได้ให้การถ่ายเทความร้อนดีมาก ความดันก็ไม่สูงนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยรูปทรงมันจะแปลกไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ การการขึ้นรูปหรือว่าการ apply จริงเนี่ยยังไม่ไม่สามารถจะทำจริงได้นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยเท่าที่คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็จะมีก็เรียกว่าเทคโนโลยี เอ เอ็ม นะครับ หรือว่า Additive Manufacturing ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่า สาม ดี Print นะครับ ทรี ดี Print ซึ่งในขณะนี้มีการใช้แล้วแต่ใช้กับพลาสติกนะครับ ยังไม่มีการใช้กับโลหะหรืออัลลอย หรือว่าพวกทองแดงหรือว่าพวกเหล็กนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยงานวิจัยของผมก็สามารถจะผลิตออกมาได้ แล้วก็คิดว่าจะตอบโจทย์ได้ในอนาคตนะครับ
โอ้นี่ต่อไปถ้าเราเห็นปีกเครื่องบินเป็นลายแปลกๆแบบนี้ให้รู้เลยนะคะว่ามาจากน้องฮานีฟนะคะ
<coughs> ก็ อาจจะเป็นไป <laughs> ก็สำหรับหัวข้อต่อมาก็เป็นความก้าวหน้าด้านเครื่องยนต์กังหันแก๊สในจีนแล้วกันนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจีนประกาศว่าสามารถทำเครื่องบินเองบินได้ทั้งลำนะครับ คือทั้งลำเลย
ไม่ต้องนำเข้าชิ้นส่วนใดๆมาจากต่างชาติเลยถูกต้องไหมคะ
อันนี้เป็น ใช่ใช่รู้สึกว่าเขาจะผลิตเองทั้งหมดเลย
อ่า
ซึ่งเอาจริงๆแล้วส่วนที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่ามีความซับซ้อน
อืม
ตอนนั้นเมื่อเมื่อจีนประกาศออกมาว่าเขาสามารถทำเองได้บินได้ทั้งลำเนี่ยก็ช็อกนะครับกับทางบริษัท Boeing ของอเมริกาครับมากๆในขณะนั้น ซึ่งจีนเองก็ไม่ได้ผลิตหรือว่าไม่ได้พัฒนาแค่เครื่องบินพาณิชย์นะครับ จีนเองก็ผลิตเขาเรียกว่าอะไรเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ยานบินอัตโนมัติ แล้วก็พวก missile นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจีนก็โชว์บินผาดโผนเครื่องบินรบของเขาเองนะครับรุ่นนี้ก็เป็นที่หวาดกลัวของชาติมหาอำนาจอื่นๆเหมือนกันนะครับว่าจีนทำเองได้ไม่ธรรมดาครับไม่ต้องนำเข้าชิ้นส่วนต่อไปนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่ล่าสุดก็คือจีนสามารถผลิต เขาเรียกเครื่องยนต์กังหันแก๊สขนาด สามร้อย เมกะวัตต์ได้รุ่น F Class นะครับเทียบเท่าของอเมริกา สามร้อย เมกะวัตต์เนี่ยคือถ้ามี หนึ่งร้อย เครื่องนะครับสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ในกรุงเทพได้ ใช้ในใช้เพียงพอได้ในกรุงเทพนะครับหนึ่งร้อย เครื่องอันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะเล็กมากเมื่อเทียบกับ ตัวกังหันหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าชนิดอื่นๆนะครับเขื่อนบางลางนะครับเขื่อนบางลางลองนึกภาพจะมี อะไรอะตัวกังหันกังหันน้ำนะครับหนึ่งตัวเนี่ยผลิตได้แค่ยี่สิบสี่เมกะวัตต์นะครับแต่ว่านี่เครื่องยนต์ gas turbine นะครับเครื่องเดียวเล็กๆนะครับผลิตได้ถึงสามร้อยเมกะวัตต์ อ่าจีนเองก็มีการพัฒนาต่อนะครับใน ปี สองพันสามสิบ นะครับที่คาดว่าจะสามารถผลิตได้ถึงสี่ร้อยเมกะวัตต์นะครับรุ่น H Class นี่เป็นความก้าวหน้าแบบ คิดว่าก้าวกระโดดของทางจีนเลยนะครับในอนาคตครับความต้องการการใช้ไฟฟ้าก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็การพัฒนาเครื่องยนต์ gas turbine ก็ต้องจะมีความต้องการมากขึ้นแม้ในอนาคตนะครับบ้านเราก็อาจจะต้องนำเข้านะครับใช้เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ
อ๋อถึง
เอ่อตัวมา
อย่างนี้ค่ะ
ครับผมมีถามหรือเปล่าถามได้ ถ้าไม่มี
จะบอกว่าต่างชาติก็จะกลัวนะคะชาติมหาอำนาจคงกลัวจีนมากขึ้นเนาะถึงว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
นอกเนาะ นอกจากจีนจะไม่ต้องนำเข้ามาเองแล้วนะคะเผลอๆผลิตขายเป็นคู่แข่งเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผม ทีนี้ก็งานวิจัยนะครับที่ว่าจะเกี่ยวข้องในประเทศไทยเนี่ยคือเอาจริงๆอนาคตการบินหรือว่าเครื่องยนต์กังหันแก๊สในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ค่อยได้เห็นเร็วๆนี้นะแต่ว่าในความคิดผมส่วนตัวเนี่ยคือความรู้งานวิจัยที่ผมกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้สามารถนำมา apply หรือว่าประยุกต์ใช้นะครับกับงานที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยได้เยอะเช่นออกแบบใบพัดนะครับสำหรับผสมน้ำมันไบโอดีเซลนะครับอาจจะกลับไปที่มอสงขลานครินทร์แล้วก็เออขอทำวิจัยกับเขาอะไรพวกนี้ ต่อมาก็อาจจะออกแบบพวกเอ่อหัวเจ็ตพุ่งชนสำหรับใช้ออกแบบเอ่อเครื่องยนต์อาอบอาหารอาหารแห้งนะครับในในในตัวเครื่องยนต์อบอาหาร
อ๋อ
หรือว่าแม้แม้กระทั่งว่าออกแบบรูปร่างทรงอาอาอาคารทรงแปลกตาต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่คาดว่าจะน่าจะจะได้ใช้ในประเทศไทยนะครับ ในงานวิจัยของผมเอง
ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ แนวทางที่น้องฮานีฟกำลังวิจัยอยู่เนี่ยนะคะ กลับมาเมืองไทยเนี่ย โอ้โห มันมีทางให้พัฒนาต่อยอดได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านของ เอ่อ ด้านทางการศึกษาเนาะ การวิจัยต่อยอดนะคะ หรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผม
คือไปช่วยในการออกแบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับฟู้ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ food sci เอ่อพวก
ด้านของผลิตภัณฑ์อาหาร
drying อะไรพวกนี้ได้หมดครับ
ต่างๆโอ้ แล้วก็ไม่น่าเชื่อด้วยว่าการเนี่ยการออกแบบลายของการหล่อเย็นปีกเครื่องบินเนี่ย มันจะไปต่อยอดถึงการออกแบบตึกรูปร่างแปลกตาในอนาคตด้วย
<laughs> ใช่ใช่มันทำได้ก็เอาจริงๆแล้วมันก็เริ่มจากพวก
ยอดมาก
structure ก่อนพวกจากพวกนี้ก่อนแล้วก็นำมาใช้ในงานด้านผมแล้วก็คือก็มีการเล่นเล่นกันอยู่ในงานวิจัยอันนี้ก็มี เทรนด์มันอะในเดนมาร์กในอเมริกาในในจีนเองก็แบบเล่นกันด้านนี้เยอะแข่งกันด้านนี้เยอะเหมือนกันเรายิ่งทำอะไรที่ออกมาแปลกตาได้ออกมาใหม่ได้มันก็จะเป็นยิ่งที่น่าสนใจครับ
อ่า
อ่ะขอตอบแล้วกันปุ๊บ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
<laughs> ก็คำแนะนำนะครับเผื่อใครอยากจะมาเรียนหรือว่าเอ่อเรียนต่อเอกเรียนต่อโทนะครับที่ Shanghai Jiao Tong นะครับเอ่อม Shanghai Jiao Tong หรือว่า ผมคิดว่าทั้งจีนอะให้ให้ทุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับนักศึกษาต่างชาติมีทั้ง C อ่า ซี เอส ซี แล้วก็ทุน local นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับในประเทศอาเซียนเองก็ผมคิดว่าเป็นรองแค่ประเทศเดียวคือประเทศสิงคโปร์นะครับแต่ว่าพอเทียบเรื่องการ admission ความยากเนี่ยผมคิดว่า จีนเนี่ยผมให้อันดับหนึ่งเลยก็คือไม่ยากมากแล้วก็ทุนก็โอเคเงินเดือนก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ม Shanghai Jiao Tong ของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยก็มี เขาเรียกว่าอะไรมี collaboration นะครับกับหลายประเทศมากอเมริกาแคนาดานะครับแล้วก็ที่เหนียวแน่นที่สุดนะครับก็คือ co กับทางมิชิแกนครับ University of Michigan
ว้าว
ก็คือเรามีงานวิจัยร่วมกันทำอะไรร่วมกันนะครับนักศึกษาต่างชาติก็จะเยอะนะครับสำหรับที่ใครอยากจะมาเรียนด้านเครื่องกลหรือว่าอยากจะมาเรียนที่ม Shanghai Jiao Tong นะครับก็ผม list ไว้สองข้อเลยก็คือ ไอ เอลส์ นะครับภาษาอังกฤษให้ได้หกขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยผมคิดว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ recommendation letter นะครับจากอาจารย์จากในจีนเองจากม Shanghai Jiao Tong นะครับคือถ้าเรามีตัวนี้จะมี power ค่อนข้างมากก็คือเอาจริงๆแล้วคะแนน ไอ เอลส์ ผมตกคะแนน writing ผมได้ไม่ถึงหกนะครับผมได้น้อย แต่ว่าด้วยกับ power ของ recommendation letter เนี่ยก็คือส่งอีเมลไปหาอาจารย์นะบอกว่าผมอยากเรียนต่อเนี่ยผมมีงานวิจัยที่สนใจอยากทำด้านนี้ด้านนี้ แกก็เลยโอเคสมัครมาครับก็เลยเข้ามาได้เรียนปอเอกที่นี่ ทีนี้ skill ที่สำคัญก็คือเราผมคิดว่าแนะนำก็คือให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าเอออยากจะทำอะไร หามีเด็กมี direction ที่ชัดเจน พอเรารู้ว่าจะทำอะไรแล้วเราก็ทะเยอทะยานกับมันนะครับ ambitious แล้วก็ hard working นะครับทำงานหนักนะครับ คือถ้าเห็นคนจีนทำงานเนี่ยตกใจเลยนะครับ ผมคิดว่าผมเป็นคนขยันแล้วนะ เห็นคนจีนทำงานเนี่ยโอ้ยผมกระจอกไปเลย <laughs> กลายเป็นคนตื่นสายไปเลย
โอ้โห
<laughs> ก็
เรียนได้ค่ะ
<coughs> ก็สุดท้ายอาจจะฝากเป็น quote ไว้แล้วกันที่ผมใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็คืออย่าเสียดายนะครับ ในสิ่งที่คุณทำดีที่สุดแล้วนะครับ คนนี้รู้จักไหม ซี อี โอ Google เขาไม่ได้กล่าวไว้นะ ผมแค่เอารูปมาใส่เฉยๆ <laughs> เขาเขาพูดไทยไม่ได้ <laughs> ก็รีวิวนิดนึงในไลฟ์ใน
<laughs> คนกล่าวคือคนกล่าวคือ
Shanghai Jiao Tong นะครับ ก็อันนี้เป็นรูปตอนปอโทแล้วกัน เพราะว่าตอนปอเอกเนี่ยมันเกิดโควิดซะก่อน ตอนปอโทเนี่ยมาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ <coughs> ก็นักศึกษาต่างชาติทั้งต่างชาติแล้วก็คนจีนเนี่ยก็ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็มีการอาหารเรื่องอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะ ผมมุสลิมอาหารฮาลาลบางคนก็กลัวเอ้ยมาจีนแล้วจะหาอาหารฮาลาลไม่เจออะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะเรื่องอาหารการกินสมบูรณ์เนี่ยผมพาไปเองเลยร้านอาหารเยอะแยะ แล้วก็การเดินทางอะไรก็จากรูปที่แชร์ไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเอ่อแมปของ Shanghai Jiao Tong นะมีความความกว้างมากเอ่อโมเนี่ยกว้างมาก ผมคิดว่าห้าคูณห้ากิโลแล้วไม่แน่ใจขนาดต้องใช้จักรยานหรือว่าเอ่อจักรยานไฟฟ้านะครับเขาก็มีบริการให้นะครับ มีรถบัสมีอะไร ก็ทั่วไปครับ อยากรู้ไลฟ์ใน Shanghai Jiao Tong เนี่ยก็อาจจะทักหลังไมค์มาคุยกันได้ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ มีเรื่องเล่ามีเรื่องให้เล่าเยอะ
อ่า
ทีนี้ ก็ติดต่อกันมาได้ก็อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับ ที่ผมใช้มี Facebook มีอ่า WeChat แล้วก็ ResearchGate นะครับ